สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่อาร์เนอ สล็อตแซวเจอร์เก้นคล็อปเรื่องบนเวลาเตะเที่ยงครึ่งอาร์เนอ สล็อตครับคิดต่างจากเจอร์เก้นคล็อปว่าเขาคงเป็นผู้จัดการทีมที่โง่เขลามากๆถ้าออกมาโวยวายเรื่องโปรแกรมการแข่งขันตอนเที่ยงอาร์เนอ สล็อตนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนทีมเดอะอีเกิลคริสตัลพาเลซที่เกมคู่นี้นะครับจะลงทำการแข่งขันเป็นคู่แรกในสัปดาห์ตามเวลาประเทศอังกฤษ 12.30 นาฬิกาก็คือเที่ยงครึ่งซึ่งตัวของกุนซือรายนี้ก็ยืนยันว่าตัวของเขานั้นไม่มีความคิดอะไรเกี่ยวกับการจัดการให้ทีมของเขานั้นลงแข่งขันเป็นคู่แรกแต่ยอมรับว่าความลำบากของการลงสนามตอนเที่ยงวันนั้นคือการต้องลงเล่นในฐานะเป็นทีมเยือนมากกว่าเพราะนักเตะอาจจะมีอาการเหนื่อยล้าสะสมจากการเดินทางซึ่งนั่นอาจส่งผลที่ชัดเจนต่อฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีม โดยลิเวอร์พูลนะครับมีคิวบุกไปเยือนถิ่นเซลเฮิร์สพาร์คของคริสตัลพาเลซในช่วงบ่ายวันเสาร์ซึ่งจะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของอาร์เนอ สล็อตที่ต้องพาลูกทีมลงแข่งขันในช่วงเที่ยงวันเสาร์หลังจบศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดกลางสัปดาห์ได้เพียงแค่ 3 วันเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามตัวของอาร์เนอ สล็อตนั้นก็ยอมรับว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นให้ความช่วยเหลือกับทีมที่ได้ไปเล่นในศึกฟุตบอลยุโรปน้อยกว่าเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์แต่ถึงนั้นตัวของเขาก็ปฏิเสธที่จะใช้เรื่องดังกล่าวนี้มาเป็นข้ออ้างถ้าหากลิเวอร์พูลไม่ได้รับผลการแข่งขันที่ดีในวันนี้ พูดกันตามตรงนะผมไม่คิดว่าการลงเล่นในช่วงเที่ยงวันนั้นมันจะทำให้ทีมของเราเสียเปรียบคู่แข่งแต่อย่างใดผมเคยได้ยินมาว่าผู้จัดการทีมคนก่อนนั้นพูดถึงเรื่องนี้บ่อยมากว่าการแข่งขันตอนเที่ยงครึ่งนั่นมันไม่ยุติธรรมสำหรับทีมของเขาเมื่อเปรียบเทียบกับโปรแกรมการแข่งขันของทีมอื่นๆแต่สำหรับผมแล้วการลงเล่นเป็นทีมเยือนนั้นคือเกมที่ยากสำหรับทีมของเราผมไม่เกี่ยงหรอกนะครับว่าเราจะต้องลงเตะเวลาไหนแต่ผมไม่ชอบการที่เราต้องเดินทางไปลงแข่งขันในฐานะทีมเยือนมากกว่าแน่นอนว่าถ้าผมออกมาโวยวายว่าการถูกจัดโปรแกรมให้ลงเล่นในช่วงเที่ยงครึ่งแล้วก็โดยเหตุผลก็เพราะว่าทีมของเรานั้นมีการฝึกซ้อมตอนเที่ยงทุกวันดังนั้นการที่จะออกมาแก้ตัวว่านักเตะอาจจะไม่ชินกับช่วงเวลาดังกล่าวและอาจจะไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีนั้นมันฟังไม่ขึ้นผมไม่คิดว่าการลงเล่นในตอนเที่ยงครึ่งนั้นมันจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับทีมของเราดังนั้นผมจะไม่เอาเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างว่าเราได้รับโปรแกรมการแข่งขันที่ไม่ดีถ้าหากทีมของเราไม่ได้รับผลการแข่งขันตามที่ได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ตั้งแต่แรก ด่วนบาร์เซโลนาจ้องคว้าตัวดาร์วิน นูเยสไปร่วมทัพถ้าหากตัวของเขานั้นไม่ใช่ผู้เล่นที่อาร์เนอ สล็อตนั้นต้องการ มีรายงานอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของดาร์วิน นูเยสที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวของเขานั้นเริ่มที่จะมีอนาคตที่ไม่แน่นอนกับลิเวอร์พูลแล้วหลังจากที่ในฤดูกาลนี้ตัวของดาร์วิน นูเยสนั้นไม่ได้เป็นกองหน้าตัวเป้าที่เป็นตัวเลือกแรกของทีมอีกต่อไปแล้ว โดยทางด้านของอาร์เนอ สล็อตนั้นได้ไว้ใจเดโกโจต้ามากกว่าในฐานะกองหน้าตัวเป้าของทีมแถมโจต้าก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและช่วยให้ลิเวอร์พูลออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมกระเทียมดองซึ่งนั่นก็ทำให้ณตอนนี้ได้เกิดข่าวลือออกมาอย่างมากมายว่าดาร์วิน นูเยสมีโอกาสนะครับที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้โดยฤดูกาลนี้นะครับเป็นปีที่ดาร์วิน นูเยสโชว์ฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอโดยเพิ่งจะยิงได้เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นและเพิ่งจะมีเวลาลงเล่นเพียงแค่134 นาทีเท่านั้นภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตแม้ว่าก่อนหน้านี้กุนซือชาวดัตช์รายนี้จะเคยออกมาบอกว่าดาร์วิน นูเยสคือผู้เล่นคนสำคัญและเขาจะได้รับเวลาลงสนามเป็นอย่างมากก็ตามทีนะฮะ โดยรายงานล่าสุดนะครับมีออกมาจากทางด้านของกิฟมีสปอร์ตโดยออกมาให้ข่าวว่าสโมสรบาร์เซโลนาที่ณตอนนี้ถูกระบุว่ากำลังแสดงความสนใจในตัวของดาร์วิน นูเยสศูนย์หน้าหมายเลข 9 จากลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากและทีมของพวกเขานั้นก็พร้อมที่จะอ้าแขนต้อนรับในทันทีถ้าหากดาร์วิน นูเยสแสดงความชัดเจนว่าต้องการที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูล โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าศูนย์หน้าชาวอุรุกวัยรายนี้นั้นไม่ได้เป็นที่ต้องการของอาร์เนอ สล็อตอีกต่อไปแล้วและถ้าหากสถานการณ์ยังคงเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็มีโอกาสสูงที่ลิเวอร์พูลจะตัดสินใจขายดาร์วิน นูเยสออกจากทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ก็มีความเป็นไปได้ โดยสื่อรายนี้ยังรายงานต่อไปว่าในตอนนี้มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอยู่เบื้องหลังและดูเหมือนว่าทางด้านบาร์เซโลนานั่นก็กำลังเตรียมที่จะติดต่อไปยังเอเจนต์ส่วนตัวของดาร์วิน นูเยสเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของศูนย์หน้ารายนี้โดยทางบาร์เซโลนามองว่าด้วยสถานการณ์ของดาร์วิน นูเยสกับลิเวอร์พูลนั้นทำให้เชื่อได้ว่าถ้าหากทีมของพวกเขานั้นยื่นข้อเสนอไปที่นักเตะรายนี้แล้วก็มีโอกาสสูงนะครับที่ดาร์วิน นูเยสอาจจะตัดสินใจเลือกย้ายซบบาร์เซโลนาในทันทีก็เป็นไปได้โดยเฉพาะการที่ลีกของสเปนแห่งนี้นะฮะมีฟาริโก บันเบเดซึ่งเป็นเพื่อนซี้ของเขาในนามทีมชาติอุรุกวัยอยู่ค้าแข้งในลีกแห่งนี้ด้วยแล้วก็มันก็อาจจะทำให้การตัดสินใจของดาร์วิน นูเยสนั้นง่ายขึ้นนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับข่าวที่ออกมาณตอนนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นและในความเป็นจริงแล้วนะครับดาร์วิน นูเยสยังไม่ได้แสดงท่าทีอะไรเลยว่าต้องการย้ายออกจากลิเวอร์พูลดังนั้นข่าวดังกล่าวนี้จึงไม่มีความชัดเจนและก็เชื่อได้ว่าบาร์เซโลนาก็คงจะไม่มีเงินมากพอนะครับในการจ่ายค่าตัวผู้เล่นรายนี้ตามที่ลิเวอร์พูลเรียกร้องอย่างแน่นอนนะฮะ เอริก เทนฮากพลาดท่าเซ็นสัญญาเด็กเก่าอาแจ็กซ์ตั้งหลายคนแต่ยกเว้นตัวเทพอย่างไรอันสกาเฟนแบกจำได้หรือเปล่านะครับในปี 2022 ไรอันสกาเฟนแบกบอกลาอาแจ็กซ์แล้วปฏิเสธที่จะย้ายกลับไปซบโค้ชเก่าอย่างเอริก เทนฮากที่แมนยูแมนยูก็เป็นทีมใหญ่เป็นทีมดังแต่ผมชอบบาเยิร์นมิวนิกมากกว่าตอนนั้นก็ได้ให้สัญญากับทีมบาเยิร์นมิวนิกไปแล้วว่าผมจะย้ายไปซบด้วยกราเฟนแบกเปิดเผยกับเดอะเทเลกราฟ ตอนนี้บอกได้ครับว่ากราเฟนแบกนั้นตัดสินใจถูกต้องที่สุดเพราะไปบาเยิร์นมิวนิกถึงจะไม่ปังแต่ย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลในไม่นานนักก็ฟอร์มสุดยอดไปเลยครับแถมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นก็มีข่าวว่าเกือบได้ย้ายไปกาลาตาสรายในลีกตุรกีอีกต่างหากแต่พออาร์เนอร์สล็อตเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลเท่านั้นแหละนะฮะกราเฟนแบกกลับมาเกิดใหม่เลยทีเดียว เมื่อก่อนราฟาเอลฟานเดอร์ฟาร์เคยบอกว่ากราเฟนแบกเหนือกว่าจูดเบลลิงแฮมในทุกๆด้านแล้วฤดูกาล 2024 ถึง 2005 ก็ฟอร์มเทพสมคำล่ำลือจริงๆกราเฟนแบกฟอร์มโหดจนคนไปเทียบกับตำนานกราเฟนแบกได้ Man of the Match บ่อยมากนะครับแถมยังคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนของลิเวอร์พูลไปครอบครองเองตอนนี้บอกเลยว่ากราเฟนแบกคือกองกลางที่ดีที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกเจมี่ คาร์ราเกอร์ยังเอ่ยปากชมว่าเล่นได้แบบแพทริก วีล่าตอน peak ๆเลย แต่ที่คล้ายๆที่สุดในสไตล์การเล่นคงจะเป็นซีเกิลบุสเกต มีทั้งทักษะการเลี้ยงกินตัวพลังงานที่เหลือล้นแถมจ่ายบอลอย่างแม่นยำช่วยให้ลิเวอร์พูลแก้ปัญหากองกลางที่ดูรั่วๆตอนท้ายยุคเจอร์เก้นคล็อปได้เยอะเลย กราเฟนแบร์กเองฉวยโอกาสได้อย่างยอดเยี่ยมข่าวลือเรื่องมาร์ตินซูเบมดี้เลยเงียบกริบตอนนี้กองกลางดัตช์คนนี้กำลังฮอตสุดๆภายใต้การกุมทีมของโค้ชร่วมชาติอาร์เนอร์สล็อต สล็อตใช้ไม้ตายโค้ชรุ่นเก่าต้องชมกราเฟนแบร์กที่คว้าโอกาสเอาไว้ได้แต่สล็อตก็แสดงเห็นถึงฝีมือการคุมทีมที่ไม่ธรรมดาเช่นกันตอนแรกที่เขาเข้ามาคุมทีมสล็อตบอกว่าโจทย์ของเขาคือการพัฒนานักเตะที่มีอยู่ในขณะที่แฟนบอลและสื่อต่างก้นด่าสโมสรที่ไม่ยอมซื้อนักเตะใหม่ ไม่ใช่แค่กราเฟนแบร์กนะครับแต่มีโดมินิกโซบอสไลเทนอเล็กซานเดอร์โนอิบราฮิมาโกนาเต้และลุยดิอาร์ตก็พัฒนาขึ้นเยอะมากสล็อตใช้วิธีแบบโค้ชรุ่นเก่าเน้นซ้อมหนักควบคู่กันไปแบบ train แบบตัวต่อตัว ผลลัพธ์ก็คือลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกสล็อตทำลายสถิติต่างๆในฐานะกุนซือลิเวอร์พูล ส่วนนักเตะก็ฟอร์มเทพกันทั่วหน้า เอริก เทนฮากสมองตึบทำกองกลางพังพินาศส่วนทางฝั่งแมนยูเองกลับสวนทางกันสุดๆนึกไม่ออกเลยว่ามีนักเตะคนไหนบ้างที่เก่งขึ้นหลังจากเอริก เทนฮากเข้ามาคุมทีม หากกราเฟนแบร์กย้ายไปอยู่กับแมนยูหลังจากฟอร์มตกที่ไบเยิร์นมิวนิกคงดับไปนานแล้ว ดูตัวอย่างกองกลางของแมนยูดูสิโดนด่าเละเทะไม่ว่าจะส่งใครลงเล่นเทนฮากก็แก้ปัญหานั้นไม่ได้แถมทุ่มเงินมหาศาลซื้อคาซิเมโร่เมสันเมาส์และมาเนลอูกาเตอีกต่างหาก ผมเห็นอูกาเตเดินเล่นในสนามค่าตัวตั้ง50ล้านยูโร มาโกแวนบาสเทนเจ้าของรางวัลบอลลงดอให้สัมภาษณ์กับซิโก้สปอร์ตหมอนี่เดินเล่นอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเทนฮากโง่จริงๆที่ทุ่มเงินซื้อนักเตะแบบนี้ แมนยูเสียเงินไปกับนักเตะที่ไม่คุ้มค่าค่าตัวคาซิมิโร่คนเดียวก็เท่ากับค่าตัวกราเฟนแบกกับอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์ร่วมกันแถมค่าเหนื่อยก็แพงกว่า2คนนี้อีก นี่ยังไม่นับรวมเงินที่จ่ายให้กับคริสเตนอิกเซนและโซเฟียอัมราบักอีกนะแต่ผลงานของแมนยูก็กลับแย่ลงเสียประตูเยอะสร้างโอกาสได้น้อยแถมแดนกลางก็โดนคู่แข่งบดบี้ขยี้แหลกทุกเกม เอริก เทนฮากต้องแก้ปัญหาการทำประตูต้องหาคู่เซนเตอร์แบ็กที่ลงตัวและต้องแก้ปัญหาที่กองกลางโอเวนฮากริฟอดีตแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของแมนยูให้สัมภาษณ์กับ TNT Sport แต่เอริก เทนฮากก็คุมทีมมานานแล้วนะครับปัญหาพวกนี้ควรที่จะแก้ได้แล้ว ผมว่าหลังจบเกมนี้จะมีคำถามมากมายเพราะฟอร์มแบบนี้ไม่ใช่ระดับที่แมนยูต้องการแม้แต่บรูโน่ เฟอร์นันด์สกัปตันทีมที่เคยไว้ใจได้ก็ฟอร์มตกโดนใบแดง2นัดติดต่อกันแถมเล่นไม่ออกอีกต่างหาก กราเฟนแบกจะไปรอดเหรอถ้าอยู่ในทีมแบบนี้เทนฮากซื้อแต่เด็กเก่าของอาแจกยกเว้นตัวเทพกราเฟนแบกเทนฮากซื้อนักเตะเก่าจากอาแจกแทบทุกคนที่เคยร่วมงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นองเรโอนาน่าโนชามาซาราอุยลิซันโดมาติเนสไมทัตเดลิกและอันโตนีส่วนเอลิเซนก็เคยลงสนามให้กับเอริกเทนฮากมาแล้วที่โยฮันคลับส์อารีนา แต่ตลกตรงที่นักเตะอาแจกคนเดียวที่เอริกเทนฮากอยากได้แต่ไม่มานั่นก็คือไรอันสกาเฟนแบกซึ่งเป็นอดีตลูกทีมคนเดียวที่ฟอร์มกำลังพีคสุดๆกราเฟนแบกได้โชว์ฟอร์มเทพๆให้กับเอริกเทนฮากเห็นเต็มๆตาตอนที่ลิเวอร์พูลบุกไปถล่มแมนยูถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อเดือนที่แล้ว3-0 งานนี้เทนฮากคนโดนตบหน้าดังเพี้ยเพราะทีมที่เละเทะของเขากำลังทำให้เขาใกล้โดนไล่ออกขึ้นทุกทีส่วนฝั่งตรงข้ามคืออาร์เนอร์สล็อตโค้ชที่เปลี่ยนลิเวอร์พูลไปอย่างสิ้นเชิงชุบชีวิตกราเฟนแบกจนกลายเป็นกองกลางระดับโลก ด่วนเอนโซมาเรสกากุนซือเชลซีมองข้ามลิเวอร์พูลในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ แม้ลิเวอร์พูลจะนำเป็นจ่าฝูงหลังชนะ 5 จาก 6 เกมแรกแต่มาเรสกากลับไม่พูดถึงลิเวอร์พูลเลยเมื่อถูกถามถึงโอกาสลุ้นแชมป์ของเชลซี มาเรสกายอมรับว่าเชลซีคงสู้กับแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้หรืออาร์เซนอลไม่ได้ซึ่ง2ทีมนี้ถือเป็นตัวเต็งอยู่แล้วจากผลงานใน2ฤดูกาลหลังสุดแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าลิเวอร์พูลคือจ่าฝูงในปัจจุบันโดยมีแต้มนำหน้าแมนซิตี้และอาร์เซนอลอยู่1คะแนนและนำเชลซีอยู่อันดับที่4อยู่2คะแนน แม้เชลซีจะออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้ดีนะครับชนะ4จาก6เกมในนัดแรกและยิงประตูได้มากสุดถึง15ประตูแต่มาเรสกาก็ยังมองว่าทีมของเขาไม่พร้อมลุ้นแชมป์ มาเรสกาเหตุผลว่าทั้งซิตี้และอาร์เซนอลต่างมีผู้จัดการทีมที่คุมทีมมาอย่างยาวนานซิตี้มีเป๊ปกัวเดล่าที่คุมทีมถึง9ปี มิเกลอาร์เตต้าคุมทีมอาร์เซนอล5 ปี ซึ่งความต่อเนื่องแบบนี้มันสำคัญมากในการลุ้นแชมป์ส่วนเชลซีเพิ่งร่วมงานกับเขามาได้แค่ 3 เดือน แม้จะไม่ได้ตั้งใจเหน็บแนมลิเวอร์พูลแต่มาเรสกาก็เหมือนมองข้ามลิเวอร์พูลไปโดยปริยาย เพราะลิเวอร์พูลเองก็มีผู้จัดการทีมคนใหม่ แม้ผลงานจะดีแต่ก็เพิ่งคุมทีมได้แค่ 3 เดือนเช่นกัน อย่างไรก็ตามหลายคนมองว่าไม่ควรตัดลิเวอร์พูลออกจากสารระบบการลุ้นแชมป์เพราะพวกเขามีทีมที่แข็งแกร่งและออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยม อาร์เนอ สล็อตเผยกลยุทธ์ง่ายๆที่ลิเวอร์พูลจะใช้เพื่อโค่นแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก อาร์เนอ สล็อตนะครับชี้ว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านของลิเวอร์พูลนั่นคือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้พวกเขาไล่ตามแมนซิตี้ได้ทัน และแม้ว่าฤดูกาลที่แล้วทีมของเจอร์เก้นคล็อปจะตามหลังแชมป์เพียงแค่ 9 คะแนน แต่ผลงานในสนามของพวกเขาเวลาไปเล่นแบบทีมเยือนกับทีมอื่นๆนั้นมีความแตกต่างอย่างชัดเจน หงส์แดงนะครับจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเกมเยือนที่สำคัญเหล่านั้นให้กลายเป็นชัยชนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เสียแต้มนัดสำคัญให้กับคู่แข่งอย่างเอเวอร์ตันและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สล็อตมุ่งมั่นที่จะเห็นลิเวอร์พูลลงเล่นเกมเยือนได้อย่างแข็งแกร่งเหมือนกับเกมในบ้าน เพื่อท้าทายการครองความยิ่งใหญ่ของแมนซิตี้เขาเน้นย้ำถึงความสำคัญของแนวทางนี้หลังจากเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างน่าประทับใจ โดยเก็บชัยชนะนอกบ้านเหนือวูล์ฟแฮมป์ตันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แม้ว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้ลิเวอร์พูลจะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงก็ตาม โดยสล็อตกล่าวว่า ถ้าคุณดูจากข้อมูลล้วนๆจะเห็นว่ามีแต้มต่างจากซิตี้จากคะแนนที่เก็บได้จากเกมเยือนถึง 10 คะแนน ถ้าคุณดูฟอร์มการเล่นในบ้านของทั้งสองทีมคำถามคือทำไมถึงเป็นแบบนี้ ผมคิดว่ามีบางจุดที่เราต้องปรับปรุง และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมการควบคุมเกมทุกนัดจึงสำคัญมาก ไม่ใช่แค่เกมในบ้าน แต่รวมถึงเกมเยือนด้วย การเล่นเกมเยือนให้เหนือกว่า นั่นคือเหตุผลที่ผมไม่ค่อยพอใจกับ 20 นาทีแรกในเกมพบกับวูล์ฟแฮมป์ตัน สล็อตเชื่อมั่นว่าเสียงเชียร์ของแฟนบอลเจ้าบ้านอาจจะทำให้ทีมเยือนมีความท้าทายมากขึ้น และเน้นย้ำถึงความจำเป็นที่ทีมของเขาจะต้องครองเกมและไม่เสียโอกาสง่ายๆ ซึ่งจะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ ในขณะที่พวกเขามุ่งหน้าสู่เซลเฮิร์สพาร์คพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับคริสตัลพาเลซทีมที่ยังคงมองหาชัยชนะนัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ผมคิดว่าเกมในบ้านและนอกบ้านของลิเวอร์พูลค่อนข้างคล้ายคลึงกัน แต่โดยทั่วไปแล้วการเล่นเป็นทีมเยือนจะยากกว่า เพราะแฟนบอลเจ้าบ้านจะส่งเสียงเชียร์กันอย่างหนักหน่วง เมื่อทีมของพวกเขามีโอกาส พวกเขาจะมั่นใจมากขึ้นจากสิ่งนั้นสล็อตกล่าว คุณเล่นกับผู้เล่นคนเดิมๆเหมือนกับที่คุณเล่นในบ้าน แต่พวกเขามีความมั่นใจมากขึ้นจากแฟนบอล ซึ่งทำให้การชนะเกมเยือนเป็นเรื่องที่ยากขึ้นเล็กน้อย แต่ก็มีหลายเกมในบ้านที่ค่อนข้างสูสี และบางทีแฟนบอลของเราอาจจะสร้างความแตกต่างได้ ประเด็นก็คือถ้าคุณเป็นลิเวอร์พูลและรวมถึงอีก1หรือ2สโมสรชั้นนำถ้าเราไปเยือนวูฟแฮมตันหรือพาเลซแล้วพวกเขาได้เตะมุมแฟนบอลก็จะเชียร์ดังนั้นนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเผชิญเมื่อคุณเป็นสโมสรชั้นนำทุกคนตั้งตารอลิเวอร์พูลมาเยือนมาตลอดทั้งสัปดาห์แฟนบอลพาเลซทุกคนต่างพูดถึงเรื่องนี้ลิเวอร์พูลกำลังจะมาผู้เล่นทุกคนต่างพร้อมและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันจึงยาก เราปิดท้ายกันที่มาฟังโดมินิก โซบอสไลพูดถึงเหตุผลว่าทำไมตัวของเขาถึงชอบสไตล์การเล่นของยุคอาร์เนอร์สล็อตมากกว่ายุคของเจอร์เก้นคล็อป โดมินิก โซบอสไลครับกองกลางพ่อรูปหล่อในวัย 23 ปีของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับซึ่งถือว่าเป็นแง่มุมที่น่าสนใจหลังจากที่ตัวของเขานั้นเป็นผู้เล่นที่มีจุดกำเนิดมาจากยุคของเจอร์เก้นคล็อปเพราะเป็นคนที่ซื้อตัวโดมินิก โซบอสไลมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแต่ทว่าโซบอสไลกลับแจ้งเกิดได้กับลิเวอร์พูลได้อย่างยอดเยี่ยมในยุคของอาร์เนอร์สล็อตและได้กลายเป็นผู้เล่นตัวหลักภายในทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดครับโดมินิก โซบอสไลนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ในรายการ Mans of Basile ของฮังการีหลังจากผู้ดำเนินรายการนะครับได้ตั้งคำถามว่าความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างระบบของเจอร์เก้นคล็อปกับระบบการเล่นของอาร์เนอร์สล็อตนั้นคืออะไรและตัวของโซบอสไลนั้นชอบระบบของกุนซือคนไหนมากกว่ากัน โดยโซบอสไลนะครับได้ตอบคำถามดังกล่าวนี้แบบอยู่เป็นโดยอธิบายว่าผมคิดว่าผมชื่นชอบสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลในยุคปัจจุบันมากกว่า การที่เรามีอาร์เนอร์สล็อตเป็นผู้จัดการทีมนั้นสำหรับผมแล้วมันทำให้ตัวของผมนั้นมีสมาธิมากยิ่งขึ้นและผมดูสงบขึ้นลิเวอร์พูลทีมนี้มีผู้เล่นชั้นยอดมากมายและผมก็ดีใจที่ได้เป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมและเมื่อพูดถึงสไตล์การเล่นโดยรวมนั้นมันก็มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนในยุคของเจอร์เก้นคล็อปนั้นทุกคนในทีมนั้นมีหน้าที่เดียวก็คือจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะแย่งบอลกลับขึ้นมาจากคู่แข่งให้โดยเร็วที่สุดและเมื่อแย่งบอลกลับขึ้นมาได้แล้วผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางและกองหน้าทุกคนจะมีหน้าที่ที่จะต้องวิ่งไปข้างหน้าประตูคู่แข่งแบบไม่คิดชีวิตเพื่อรอให้เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ด้านหลังเปิดบอลมาให้ฉะนั้นคือปรัชญาของเจอร์เก้นคล็อป แต่สำหรับในยุคของอาร์เนอร์สล็อตนั้นเขาให้ผู้เล่นทุกคนคลุมพื้นที่ล้อมคู่แข่งและช่วยกันกดดันรอให้คู่แข่งเปิดบอลออกจากตัวแล้วเราก็ค่อยดักบอลในจังหวะนั้นแน่นอนว่ามันจะทำให้ผู้เล่นทุกคนมีเวลาคิดมากขึ้นว่าจะต้องทำอะไรในสเต็ปถัดไปและไม่ใช่การไล่ล่าบอลแบบไม่คิดชีวิตเหมือนในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ความแตกต่างของเราก็คือเราครอบครองบอลได้มากขึ้นและตัวของผมนั้นก็ชอบสไตล์การเล่นแบบนี้มากๆเพราะผมได้มีเวลาคิดและมองหาเพื่อนร่วมทีมทั่วสนามแต่ถ้าเป็นยุคก่อนเมื่อผมเห็นใครอยู่ตรงหน้าผมผมก็จะต้องรีบส่งบอลไปในทันทีเพราะในยุคก่อนนั้นเราเน้นไปที่การเคลื่อนบอลเข้าสู่โซนพื้นที่กรอบประตูฝ่ายตรงข้ามให้เร็วที่สุดเพื่อคู่แข่งที่จะได้ไม่ทันตั้งตัว แน่นอนว่าผมลองมาทั้งหมดแล้วทั้งแผนการเล่นของอาร์เนอ สล็อตและแผนการเล่นของเจอร์เก้นคล็อปแต่สิ่งที่ผมยืนยันได้ในตอนนี้ก็คือผมชื่นชอบสไตล์การเล่นของยุคอาร์เนอ สล็อตมากกว่าเพราะผมได้เป็นตัวของตัวเองมากกว่านั่นเองและตอนนี้ผมกำลังสนุกสนานกับฟุตบอลที่ลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 5 ตุลาคมนะครับแฟนๆห้ามลืมด้วยนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลของพวกเรามีคิวลงเล่นกับคริสตัลพาเลซตามเวลาประเทศไทย 18.30 นาฬิกานะครับแล้วหลังจบเกมมาพูดคุยหลังเกมกันนะครับพร้อมจวด ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ